สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม EP ที่ 7 แล้วนะครับ หนวดเขารุงรังอีกแล้วนะฮะ <laughs> เปิดมาก็ไปตัดทรงผมกันเลยละกันนะครับอ้าวเฮ้ย airdrop สีเหลืองตกนะฮะโอเคเดี๋ยวขอไปตัดทรงผมก่อนนะ <laughs> ตัดออกไปมันงอกออกมาเร็วมากเลยนะฮะกลับมาหล่อเหมือนเดิมนะ <laughs> ไปเอา airdrop สีเหลืองก่อนดีกว่านะฮะก่อนที่มันจะหายไปนะคีนกคีนกอู้ airdrop สีเหลืองอันนี้มีวงแหวนด้วยนะครับของดีแน่นอนเลยชื่อได้เป็นที่ขี่ของไอ้เจ้าเอ็งกิโลนะฮะแล้วก็ได้ถุงมือชุดพรางตัวนะฮะใน part นี้เราจะไปทำอะไรดีไม่ได้วางแผนเลย <laughs> คิดอยากจะอัดวิดีโอก็อัดเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้วางแผนเลยว่าใน part นี้จะทำอะไรนะฮะสงสัยคงต้องไปผจญภัยตะลุยถ้ำกันต่อนะฮะถ้ำที่ผมจะไปนะฮะก็จะอยู่แถวๆตรงนู้นนะครับกันเลยดีกว่าเดี๋ยวบินข้ามป่า redwood ไปเลยละกันนะฮะต้องเปิด map ดูด้วยเนี่ยจะได้รู้อยู่ตรงไหนว่าอยู่แถวๆตรงนี้เปล่าโอ้น่าจะใช่นะครับเสือโคร่งน้อยแล้วก็เข้าไปเลยละกันนะครับไปไปไปชึบโอ้เปลี่ยนทันทีโอ้มืดเต๋อ <laughs> อะไรเนี่ยนี่ดีนะครับ torch มานะฮะสวัสดีทุกตัวในนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวขอวิ่งเพี้ยนผ่านแถวนี้นะครับเพื่อทำการเปิด map ครับเปิด map วิ่งเปล่ารู้สึกว่าถ้ำนี้จะใหญ่มากเลยนะฮะรู้สึกแบบสับสนแล้วนะไปตรงไหนดีวะไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับเห็นมันเป็นเส้นทางลงไปนะฮะถ้ำแถวนี้ทางแคบมากเลยนะฮะ เว้ยเฮ้ยอย่าเดินลงไปอย่าเดินลงไป <laughs> มันเป็นเหวนะพวกค่อยๆเดินละกันนะฮะชิวๆครับบิงชิลลิ่งนะฮะบิงชิลลิ่ง
冰淇淋。
เฮ้ยไอ้ค้างคาวบ้าโอ้ค้างคาวตัวนี้เลเวลโคตรเยอะนะฮะมีพวกศัตรูนะผมติดอยู่ในกำแพงนะครับเราก็ไม่ไปสนใจละกันนะแขนขาเยอะน่ากลัวชิบเป่งเลย ตายไปเรียบร้อยครับไอ้แมลงป่องในถ้ำแบบนี้ผมก็จะลองสังเกตว่าจะมีไอ้เจ้าแมงกวางหรือเปล่านะฮะอยากจับแมงกวางเพิ่มนะฮะโอ้นี่แมงกวางเดี๋ยว36เองนะครับไม่เอาอ่ะ เร็วน้อยเกินไม่เอาครับคาทิ้งไปประจนภัยกันต่อครับสำรวจถ้ำกันต่อละกันฮะชืบอ้าวเฮ้ยเข้าทางเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับอะไรอ่ะทางเข้ามันเล็กเกินนะครับหรือว่าตรงกำแพงนี้เป็นทางลงอีกทางหนึ่งวะเป็นไปได้นะฮะถ้าเกิดผมเอาตัวนี้กระโดดลงไปผมก็จะไม่สามารถเอามันขึ้นมาได้นะฮะออกไปวางแผนใหม่แป๊บแป๊บแป๊บ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะว่าเสือโคร่งตัวนี้ไม่สามารถเข้าในถ้ำนี้ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรอ้าวสวยแล้วเราจะหาทางออกได้ป่าวเนี่ยเส้นทางมันเยอะซะเหลือเกินน่าจะเป็นทางนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะจริงด้วยโอเคอ้าววงเล็บแม่นางเลี้ยว36ค่าทิ้งแมวอ่ะนี่แน่ โอ้ผมคิดว่าผมกลับไปบ้านนะครับเอาไตล่ามาแทนดีกว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะฮะคอมเมนต์มาว่ากุญแจที่ผมเก็บมาเนี่ยสามารถใช้ในการซื้อ cryopod ได้นะผมส่วน cryopod คืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ Creature to capture it through blah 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 อ่านไปเรียบร้อย เป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะฮะที่สามารถจับไดโนเสาร์เราได้นะก็คล้ายๆกับโปเกมอนไหมโยนลูกบอลใส่ตัวอะไรก็ได้นะฮะแล้วมันก็จะเข้าไปในลูกบอลว่าแต่เราสามารถ craft เองได้หรือเปล่าไม่อยากใช้กุญแจเนี้ยนะฮะผมอยากเก็บสะสมไว้เยอะๆนะฮะถ้าเกิดจะซื้ออย่างเดียวผมก็ต้องเก็บกุญแจเยอะๆเลยอะดิเราต้องใช้กุญแจสิเนี่ยเห็นไหมอุ้ยสวยแล้ว <laughs> แล้วถ้าเกิดผมอยากจะได้อันนี้เราต้องเก็บกุญแจ 1,000 อันเลยเหรอ <laughs> เพื่อจะได้อันนี้นะอะไรเนี่ยโอ้เซ็งเลยอ่ะใช้กุญแจก็ได้อ่ะเอามา1อันเรียบร้อยนะครับซื้อมาแล้วนี่เลยนะฮะ cryopod ของเราซิผมจะเก็บได้เปล่านะฮะลองกดไปดิโอ้เกิดอะไรขึ้นเอ้าหายไปแล้วโอ้นี่มันเข้ามาอยู่ใน cryopod เราแล้วนะฮะอยากรู้ว่าไอ้เจ้า cryopod นี้มันจะจับสัตว์ได้กี่ตัวจับไอ้ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้อ๋อนั่นเป็นการปาทิ้งนะครับโอ้กลับมาแล้วไม่สามารถจับได้2ตัวนะผมใน cryopod อันเดียวนะฮะมืดแล้วอะมืดพอแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าไปนอนดีกว่าร้อยครับเช้าแล้วขี่นกยักษ์เอาไตล่าไปตะลุยกันเลยละกันนะครับชึบถึงแล้วไปเข้าไปได้ไหมเออเข้าไปได้ดิ เอ้ย โอเคเข้ามาไปเรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าไตล่าน่าจะสามารถตะลุยในถ้ำนี้ได้สบายๆนะฮะอ้าวติดเรียบร้อยครับติดเข้าไม่ได้เอออะไรเนี่ยเซ็งเลยเดี๋ยวใช้กุญแจที่เหลือสุดท้ายนะคือ cryopod มาเลยละกันเชฟทำไมผมไม่สามารถเรียกสัตว์เลี้ยงผมมาได้วะ อ๋อเราต้องกดค้างไว้เนาะลืม <laughs> ไม่นะเรียกไตล่ามาแทนละกันนะฮะตรงนี้ปึ๊บ ไม่เป็นไรครับมาดิโอ้โหโคตรเยอะเลยข้างล่างเนี่ย <laughs> มาเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นทางไปอีกทางหนึ่งนะฮะเนี่ยไปผจญภัยกันเลยดีกว่าอ้าวติดไตล่ามันมาติดตรงนี้นะฮะงั้นเรียกไอ้เสือเขี้ยวดาบมาละกันนะฮะไตล่าเก็บไปปึ๊บ explore note นะครับ โอ้ เจนี่ก็บ่นครับมาดิครับค้างคาวโง่นี่
<laughs>
ไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีนะฮะไปทางซ้ายละกันนะผมอะไรเนี่ยมาเจอทางลับนะฮะกลับไปดีกว่างั้นก็ไปขวามือละกันนะฮะพาเรามาที่ไหนเนี่ยงงเว้ยสับสนไปเจอสิ่งก่อสร้างข้างในถ้ำนะฮะยังไม่เจออะไรที่โอ้ย กู ทิ้งเอ้าไม่มันพ่นพิษใส่เจอเสือโคร่งหน่อยโอ้ย ชื่อก็พังหมดเลยอะแล้วไงต่อเข้ามาแล้วมีอะไรน่าสนใจไหมแถวนี้น่าจะตันแค่นี้นะฮะแล้ว artifact อยู่ไหนหรือว่าเราจะต้องลงไปในน้ำวะเพื่อจะไปเอา artifact อะว้ายตกใจโอ้โหน่ากลัวเลยเมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับเสือเขี้ยวดาบผมเลือดเยอะนะฮะพวกปลาเปริญญาไม่น่าจะสามารถทำอะไรได้โอ้โหแต่มันมากันเยอะมากเลยนะมาดิมาตายหมดแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนี้นี่หว่าปลาเปริญญานี้เราสามารถว่ายน้ำถอยหลังได้นะผมกับการใช้ <laughs> เสือเขี้ยวดาบอะไรวะเนี่ยเหมือนจะมีทางลงไปนะครับชืบข้างล่างมีอะไรอะลงไปลงไปลงไปกลัวออกซิเจนมันจะหมดวะ โอ้ยเอ้าออกซิเจนตัวละครผมหมดขึ้นไปขึ้นไปกระโดดลง จะตายแล้วไม่เดี๋ยว เอ้ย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  เฮ้ยทำไมมันไม่บอกออกซิเจนผมอะเฮ้ยอะไรของเกมนี้วะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไม่นะไม่เป็นไรขี่เจ้าสไปโนไปนะฮะมันไม่ยอมขึ้นออกซิเจนให้ดูอะเฮ้ยเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเหลือออกซิเจนเท่าไหร่อะนี่ถึงแล้วกลับลงเข้าไปใหม่ครับมันจะเต๋อมองแล้วไม่เห็นเลยหนาวด้วยไปครับไป <laughs> ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นข้าบุกเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> ย่า ไม่สนใจ <laughs> กระโดดข้ามไปแล้ว โอ้ไม่รอด เราจะขี่นกตัวนี้ไปนะครับผมจะต้องกลับไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม
A few moments later.
ไปอะไรวะเนี่ย แตก นี่มันวันอะไรวะเนี่ยเอาไข่ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ทางเข้าถ้ำนั้นละกันนะครับผม มาถึงไปเรียบร้อยนะครับผมจะทำการรับเตียงไว้หน้าทางเข้าไงมันไม่คิดให้มันรอบคอบกว่านี้วะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะใช้นกตัวนี้นะครับผมฆ่าสัตว์เอาหนังก่อนนะฮะแนะนำท่านผู้ชมนะผมจะตะลุยถ้ำนะฮะครับเตียงสำรองไว้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนผมนะฮะโอเคมา กลับเข้าไปใหม่ไปแล้ว หนาวตายครับกระโดดไปขี่นกทันไหม ฮึบ โอ้กระโดดลงตัวนกปุ๊บเราก็จะไม่รับ damage เยี่ยมไปเลยนกยักษ์ตามมาของของข้าอยู่ไหนนี่ถึงแล้วนั่นลำแสงออกมาตรงนู้นโอเคโอเคนั่นมัน otter น้อยผมนี่ otter น้อยตามมาเก็บ otter น้อยก่อนจะได้ให้มันหายหนาวนะฮะชึบโอเคเดี๋ยวว่ายน้ำไปเอาเสือโคร่งตัวนั้นนะฮะโอ้นี่ผมมันตายตรงนี้เกือบจะถึงผิวน้ำแล้วเห็นไหม <laughs> อีกนิดเดียวเองอะเก็บของของข้าเยี่ยมโล่งใจไปนะครับขอขึ้นมาสงบสติอารมณ์ก่อน <laughs> มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวันนี้ผมจะไปเอา artifact ยังไงอะถ้าเกิดออกซิเจนผมมันหมดเร็วขนาดนี้มันมีเส้นทางอื่นไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะพอผมมองขึ้นไปบนนู้นนะฮะรู้สึกว่ามันจะมีทางเข้าอะไรแปลกๆนะครับเนี่ยเหมือนมันเป็นอุโมงค์ทางเข้านะฮะนี่ผมมี grappling hook นะฮะเล็งยิง โอเคลองไปดิ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีผมติดอะปึ๊บ กระโดดขึ้นมาผมไม่มีอาวุธเลยมีแต่ขวานกับโล่ครับตอนนี้เอ้านั่นมันใช่ไหม artifact นี่เฮ้ยรีบเก็บแล้วก็รีบกลับเลยดีกว่าผมไม่อยากอยู่ในถ้ำนี้แล้วยิงไปปึ๊บไป เรียบร้อยข้าได้ artifact แล้วไม่ขออยู่ละกันนะตอนนี้ <laughs> ก็ระหว่างออกจากถ้ำนี้เนี่ยต้องมองหาเจ้าแมงกวางน้อยด้วยนะครับออกจากถ้ำปุ๊บเดี๋ยวสร้างจุด save เลยจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา นกยักษ์ตามไตล่ามาออกจากถ้ำนี้กันดีกว่าเราขึ้นไปแล้ววุบปึ๊บโอ้ scorpion ข้ามัน เอาหลับเลยโอ้โดน scorpion โจมตีครั้งเดียวหลับเลยครับไอเสียงอะไรนี่ <laughs> ตื่นแล้วโอ้ยรำคาญไตล่าโอเค ออกมาได้สักที save ไปเรียบร้อยนะฮะจุด save ของผมดูงี้นะครับสร้างจุด save แบบดีไว้ตั้งแต่ทีแรกก็จบเรื่องฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับกลับบ้านดีกว่าครับไม่ไหวแล้วชิปโอเคกลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะเคลียร์ของเสร็จเป็นเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการกลับไปมาอีกรอบนะครับรู้สึกค้างคาใจนะฮะอยากได้แมงกวางน้อยนะฮะขอแวะไปเก็บไอ้ airdrop สีเหลืองก่อนปึ๊บเอา key ก้อนใหญ่มาด้วยก้อนหนึ่งนะฮะกลับลงมาใหม่ครับมาแมงกวางน้อยเท่านั้นนะฮะเจอแล้วนะฮะแมงกวางน้อย2ตัวครับจับตัวนี้แล้วละกันชึบตามมาตามมาตามมา ชึบออกมาแล้วโอเคมีแค่นี้นะจะมาเอาไอ้เจ้าแมงกวางเฉยๆนะครับมาถึงบ้านเรียบร้อยปึ๊บนี่ก็ได้แมงกวางมา2ตัวผมคิดว่าแมงกวาง2ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะผมกับการผลิตปุ๋ยนะฮะส่วนแมงกวางนะผมไม่สามารถเอามาผสมพันธุ์ได้นะเพราะมันไม่มีเพศนะฮะทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีนะ <laughs> นึกออกแล้วผมยังไม่ได้ mark จุดถ้ำที่3เลยนี่ว่าโอเคเรียบร้อยนะครับผม mark จุดไปเรียบร้อยไปทำอะไรต่อดีทีนี้ตะลุยถ้ำต่อนะฮะถ้ำต่อไปที่ผมจะไปอยู่ห่างไกลจากตรงนี้เล็กน้อยนะผมเอาหันหน้าไปตรงนู้นไปกันเลยดีกว่าเอาใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับไหนเอ่ยโอ้นี่เจอแล้วนะครับผมนี่ทางเข้าถ้ำนะครับผมปึ๊บงั้นเดี๋ยวผมก็ทำการสร้างจุด save ตรงนี้นะฮะ เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับผมจุด save ผจญภัยกันเลยดีกว่ากับถ้ำที่4นะครับมีกระตุกเล็กน้อยด้วยนะครับผมตอนเข้ามานะนี่มันจะเต๋อครับน่ากลัวเอาไตล่ามาดีกว่าปึ๊บตะลุยกันดีกว่าไตล่า มีลาวาด้วยนะครับอันตรายเนี่ยน่าจะโดนนัดเดียวแตกอ่ะเอ้ยโอ้ไอเมกาโลโนโซลาอะไรวะ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกแล้วเมกาลาเนียเลเวล300ลองจับสัตว์ในนี้ไหมดูที่มันจะจับได้ป่ะเดี๋ยวมาหาคำตอบด้วยกันเลยละกันนะครับตีลังกาหน้าทิมเลยตัวนี้ เรียบร้อยสลบแล้วสลบแล้ว Put food inventory to tame เฮ้ยจับได้นี่จริงด้วยนะเฮ้ยเราสามารถจับสัตว์ในถ้ำได้นะครับแล้วสัตว์ในถ้ำมันเลเวลเยอะนะฮะมันตื่นเร็วให้ตัวนี้ปล่อยไว้งั้นก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่นะฮะไปประจนภัยกันต่อฮะไม่ได้จะมาจับสัตว์นะภารกิจเราโอ้ ตรงนี้ไปไหนเนี่ย โอ้ตรงนี้เราต้องจำอ่ะเฮ้ยอ่ะเอ้ยโอ้ย เสียวเสียวเสียวค่อยกระดึบกระดึบไปครับต้องจำอีกแล้วอ่ะกระโดดปิ้วโอเคต้องจำอีกแล้วโอ้ทำไมมีหลายจำจัง <laughs> กลัวแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ยตรงนู้นมี airdrop เห็นไหมเห็นไหมมันไม่ใช่ airdrop เนี่ยมัน loot chest นะ loot chest สีเหลืองผมยังไม่เคยไปเก็บเลยนะ loot chest สีเหลืองเนี่ยไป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 ขวาร้ายซ้ายดีครับไปทางซ้ายก่อนแล้วกันไปไปไปอ้าวนี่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 เปิบ ว้าว เป็น Long Neck Rifle นะฮะ เก็บ Expo Note ไปตะลุยกันต่อนะฮะ เอาเฮ้ย เดินมาเจอ Artifact เฉยเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้ขอเปิด map หน่อย ตรงนี้มี Expo Note อีกแล้วชื่อต้องจำอีกแล้วนะครับเนี่ย ลองกระโดดข้ามลาวาเฮ้ยอ่ะโอ้แล้วตรงนู้นไกลด้วยอะว่าโดนลาวาแตกตายอะขอเคลียร์เจ้าพวกศัตรูตรงนู้นก่อนนะฮะหมาเดี๋ยวพวกค้างคาว แตก <laughs> วิ่งไปใช่ไหมแล้วก็กระโดดประมาณนี้นะฮะ ไปแล้ว โอ้ได้ว่ะนะเก็บ Artifact ของเราครับ ชิ้นที่ 4 แล้วปั๊บเป็น Artifact Massive นะครับผม เดี๋ยวออกจากถ้ำนี้เลยดีกว่านะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ติดในตัดกระโดดเฮ้ย โอ้เสียวเสียวเรียบร้อยปลอดภัยนะครับ ไปดีกว่า ว่าแต่เจ้าตัวเมกาลาเนียมันตื่นหรือยัง โอ้มันใกล้จะตื่นแล้วนะ แต่มัน tame ไม่ได้ว่ะผมว่ามันตื่นเร็วเกินครับฆ่าทิ้งก็ได้ถ้าเกิด tame ไม่ได้ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจับไอ้เจ้าเมกาลาเนียไปทำไมนะฮะไหนเอ่ยไอ้เจ้าเมกาลาเนียอ๋อนี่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 ยิงให้สลบอีกรอบเลย <laughs> เพราะว่าตอนผมยิงมันสลบนะฮะ มันจะ drop ไอ้เจ้าอันนี้มานะครับผมเมกาลาเนีย toxic เอาไปทำอะไรได้นะครับ มาดิ เรียบร้อย <laughs> ขอเก็บ toxic หน่อยถ้ำนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ชิวๆครับผมมันไม่ได้อันตรายเกินไปนะฮะ เอาไตล่ามาก็สามารถกระโดดข้ามลาวาได้ชิวๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องกลัวนะฮะ โอ้เสียวเสียว โอเค ตอนนี้ก็คิดอะไรไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรต่อนะ <laughs> คิดออกแล้ว ไปเอาเจ้ายูไทเรนัสของผมนะฮะ ที่ <laughs> จับไว้นะผมแต่ก็ไม่ได้เอามันออกมาสักทีนะครับ ตอนนี้ขอ mark map อันนี้ก่อนดีกว่าปึ๊บส่วนเจ้ายูไทเรนัสที่พูดถึงนะ มันไปติดอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวแวะกลับบ้านก่อนดีกว่าไหมมันผ่านทางบ้านไปพอดีนะครับ มันอยู่ในเขตแข็งนะครับ เดินทางตอนกลางคืนอีกแล้วชืบถึงบ้านไปเรียบร้อยโอ้โหใช้เวลาเดินทางโคตรนานเลย <laughs> บอกเลยใกล้จะเช้าแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยดีกว่านะฮะ ส่วนใหญ่ที่ได้กุญแจนี้ได้มาจาก AirDrop ทั้งนั้นนะครับชึบนี่ได้กุญแจด้วยปึ๊บเรียบร้อยครับได้5อันไปรับเจ้ายูไทเรนัสกลับมาบ้านดีกว่า มันน่าจะเหงาน่าดูเลย <laughs> มันอยู่ใน biome น้ำแข็งโคตรนานเลยนะฮะ น่าจะใช่อยู่แถวๆตรงนี้นะฮะเจ้ายูไทเรนัสผมตรงนี้เหล็กเยอะอ้าวเฮ้ยเจอทางเข้าของถ้ำครับโอ้อยู่บนซ้ายมือเลยนะครับน่าสนใจเนี่ยน่าจะไม่สามารถเอาเสือเขี้ยวดาบกับไตล่าเข้าไปได้นะฮะดูทางเข้าเล็กนิดเดียวกับดักที่ผมสร้างไว้นะฮะเพื่อจะจับไอ้เจ้ายูไทเรนัสแต่มันไม่ยอมวิ่งเข้าไปนะฮะวิ่งมานี่ <laughs> อยู่ที่เดิมแบบชิวๆอยู่เลยนะฮะ น่าสงสารวันนี้ต้องนาน ภารกิจช่วยเหลือยูไทเรนัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าไม่มีเจ้าไคโยพอดนี้จบเลยแถวนี้มีอะไรเลื่อมๆก็ไม่รู้นะครับน้ำอะไรเนี่ยคืออะไรเอ่ย ชิปโอ้ซิลิกาโพเอาปปริญญาต่อมาได้อันเดียวก็พอแล้วไปต่อที่อื่นดีกว่า เจอน้องหมูน้อย จับน้องหมูดีไหมลองใช้นกยักษ์คีบเจ้าหมูน้อยพวกนี้นะฮะเชียบนี่สวัสดี โอ้ตัวเบลเลอร์เลย นี่แน่เอ้าเฮ้ยมันมีออร่าสีแดงๆด้วยนะครับเอาหล่นลงไปแล้วเย้ ชิบเก็บพวกนี้ปั๊บเอ้า <laughs> จะไปเฮ้ยน่ะมันมีออร่าสีแดงๆนะผมว่ามันน่าจะเป็นพลัง healing นะฮะขอเช็คที่ map ก่อนว่าแถวนี้มีถ้ำอะไรหรือเปล่านะฮะแถวนี้มีนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเช็คกันใช่นั้นหรือเปล่าลองบินเข้าไปใกล้ๆดิใช่แน่นอนครับเป็นทางเข้าแบบนี้เดี๋ยวสร้างจุด save ของเรานะครับ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วจะลองเข้าไปสำรวจในนี้ดูนะดูสิว่าเราจะเอาสัตว์เข้าไปได้หรือเปล่านะครับสวัสดีในนี้มีใครไหมถ้ามีก็อย่าโผล่ออกมานะกลัวไม่น่าจะเอาเข้าไปได้นะครับดูดิขนาดตัวผมเองยังเข้าไปไม่ได้เลยนะฮะต้องย่อๆไปอย่างนี้นะครับตรงนู้นมันมีเจ้าพวกหมาป่าด้วยนะฮะโอ้เลเวล600เลยเหรอ <laughs> อยากจับอะจับได้ป่าวเนี่ยก็จับได้นี่ดีเลยนะลองหาเรื่องดิ มาแล้วนะครับมันว่ายน้ำมาแล้วได้ยินเสียงแล้วกลัวกลัวกลัว <laughs> คาโปล่ามาไม่ได้ใช้โปล่ามานานแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมานี่โปล่านะเว้ยกลัวว่ะเลเวลมัน600อ่ะกลัวแบบโดนนัดเดียวแตกอ่ะเดี๋ยวโยนไตล่าออกไปครับมีไตล่าเราไม่น่าจะจำเป็นต้องกลัวนะไตล่าเรา damage แรงอยู่เลือดเยอะ ชึบเอ้าโยนไคโยพอดไปไม่ได้โอเคโยนไปได้แล้วขี่ไตล่าปั๊บแล้วก็ถือนี้รอให้ไตล่ามันรับ damage นะฮะสวัสดีหมาน้อย ทำไมใช้งานไม่ได้วะโอ้ damage แรงเดี๋ยวไตล่ากระโดดเพนก่อน อุ้ยตายได้เนี่ยสู้ดีกว่าวะ <laughs> ไม่จับก็ได้วะหมาป่าตัวนี้ โอ้ damage โคตรแรงเลยอะหมาป่าพวกนี้อันตรายวะมีอีกตัวหนึ่งแอบอยู่ในนั้น โอ้นานสลบมากเลยอะ เรียบร้อยสลบแล้วเฮ้ย มันไม่มีขึ้นคำว่าที่เราป้อนอาหารมันได้นะไม่สามารถจับได้นะฮะ ไปประจนภัยกันต่อลองดูดิมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวเอ้าโอ้มีมัมมี่ด้วยอ่ะเฮ้อใครกันเนี่ยอาจจะเป็นเราลายถัดไปนะครับอะไรวะนั่นปลาตัวใหญ่ปลาพวกนั้นเลเวล800เลยนะฮะน่าจะโดนทีแตกเลย900โอ้โหหมีโคล่า โหดๆทั้งนั้นเลยวะอย่างนี้ต้องเอาพี่เบิ้มมาครับเอาไตล่ามาบุกอย่างเดียวไม่ไหวฮะผมจะไม่ตะลุยเดี่ยวแบบนี้นะโอเคส่วนถ้ำนี้ผมก็ปล่อยไว้ก่อนละกันนะฮะจะไม่ห้าวเกินไปนะห้าวได้แต่จะไม่ห้าวเกินนะ <laughs> ถ้าเกิดเจอพวกหมูน้อยเลเวลแบบ300นะผมก็จะจับทันทีเลยนะหลัก200ผมก็จับเหมือนกันนะครับหมูน้อยตัวนี้เลเวลอะไรอ่ะสวัสดีเลเวล216จับเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำกับดักข้างล่างเลยละกันนะฮะตามมาทำไมแล้วค่อยๆหล่นลงมานะ มันยังอยู่ไหมเนี่ยไอ้เจ้าหมูน้อยไอ้หมูน้อยมันจะไปต่อกรกับไลโนครับไม่เอาไม่เอาช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> มาสร้างกับดักไว้ตรงนี้เลยละกันนะฮะ กับดักแบบตามเคยเลยนะฮะ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วกับดักง่ายๆไหนหมูน้อยชึบหล่นลงไปเอาติดครับ โอเคมันไปปล่อยมันลงไปไหมมีติดด้วยเว้ยอ๋อเน้นๆที่ใบหน้าดิมาปัก เรียบร้อยสรุปแล้วไปหาเนื้อพรามให้มันกินนะครับโอเคได้เนื้อพรามมาแล้ว ปึ๊บโอ้มันกินเร็วเนาะเราต้องไปหาเนื้อพรามเพิ่มไหมเนี่ยมันกินเก่งซะเหลือเกินอ่ะเรียบร้อยจับได้แล้ว <laughs> นี่ได้หมูน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะฮะไปหมูน้อยกลับบ้านกันชึบถึงบ้านไปเรียบร้อยครับระหว่างทางที่เอาน้องหมูกลับมาบ้านได้สังเกตว่ามีตัวหนังสือ No Passive Healing นะก็ยังไม่ได้เปิด Healing ลองดูดิ Enable Passive Healing ชึบโอ้โหมันมีพลัง healing นะครับโคตรดีเลยอะปิดไปปิดไปครับจะไม่ใช้นะฮะเช้าวันใหม่เป็นเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำการ
เอาไอ้เจ้ายูไทเรนัสออกมาจาก cryopod อันนี้ก่อนดีกว่า
มาแล้วนะฮะ
Auto Courage Off คืออะไรวะ ลองดูดิ
ว้าวว้าว
ไดโนเสาร์ผมได้ buff นะฮะทำให้ไดโนเสาร์เรา damage แรงขึ้นไหมถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเลยอะ
โอเคปิดไว้ปิดไว้
ทำอะไรดีวะ
แต่ผมขอเช็คของ craft ใหม่ๆก่อนละกันนะครับ craft มาเลยละกัน
ได้มาแล้วนะฮะ
เครื่องปิ้งย่างนะผม
โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
วางไว้ตรงนี้ละกันนะฮะปึ๊บโอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหมที่สามารถ craft ได้อีก
ผมคิดว่าผมต้องการเหล็กแล้วแหละ
ต้องการเหล็กเยอะๆเลยนะฮะตอนนี้
นี่ก็น่าสนใจนะฮะโพลิเมอร์ต้องไปค่ายเจ้าพวกเพนกวินนะเจ้า organic polymer นะฮะ
โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มสักเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ทรัพยากรเริ่มน้อยแล้วตีเหล็กให้หน่อย
เหล็กน่าจะพอละเดี๋ยวผมไปฟาร์ม
ออร์แกนิกโพลิเมอร์ครับแล้วก็น้ำมัน
ชึบชึบขอหน่อย โอ
เคผมคิดว่าออร์แกนิกโพลิเมอร์ผมก็พอแล้วนะครับกลับบ้านดีกว่าเราไม่ไหวแล้ว
craft ได้แล้วนี้ปึ๊บ craft มาเลย
ปึ๊บน้ำมันมีเต็มถังครับดูน้ำมันพี่สก่อนไอ้น้อง <laughs> นี่ไม่ต้องกลับไปฟาร์มแล้วครับน้ำมัน
โอ้โหมัน craft ได้เร็วมากเลยนะครับโหแนะนำให้ craft เจ้าเครื่องนี้มานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ craft air condition นะฮะเพื่อไปทำการฟักไข่ไดโนเสาร์นะฮะผมอยากจะลองเลี้ยงไดโนเสาร์ T-Rex ดูนะมีสัก5เครื่องผมก็น่าจะพอใจแล้วนะฮะไม่ก็6เครื่องไปเลย
น้ำมันผมเยอะมากแล้วตอนนี้ถังน้ำมันเพียบเลยนะครับสาเหตุที่ผมเตรียมพร้อมแบบนี้นะฮะว่าผมจะไปทำการสร้างจุดเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์นะผมบนนี้เลยที่โล่งตรงนี้นะผมแต่ตอนนี้ก็เจอกรงเล็บแม่นางครับกรงเล็บแม่นางตัวนี้348จะทำกับดักแบบไหนดีตัวนี้ก็เป็นกับดักที่คล้ายๆกับการจับตัวสามเขาแรกๆของผมนะฮะ ว้าวเยอะโคตรเยอะเลยมาเป็นขบวนเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 ปึ๊บเข้าไปในกับดักไหมเรียบร้อยครับนี่ก็คือการจับกรงเล็บแม่นางนะฮะ เรียบร้อยสรุปแล้ว
ผมจะลองเอาพวกพืชผักนะฮะให้เจ้ากรงเล็บแม่นางกินดูนะครับระหว่างพืชผักกับผลไม้อันไหนมันจะชอบมากกว่ากัน
เอามะนาวไปให้มันกินนะครับ
<laughs> เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแครอทดีกว่ามันอาจจะชอบกินแครอทนะฮะ
สวัสดี
โอ้มันจะตื่นแล้วอะโอเคมันกินแครอทนะครับเดี๋ยวผมไปหานี่ดีกว่าเบอร์รี่สีดำให้มันกินนะฮะมันจะได้หลับนานๆ ไปเข้านอนดีกว่านะฮะ
ตื่นเช้ามาปุ๊บ
อาจจะจับได้เลยนะฮะมาดูกัน
สวัสดีทุกตัวอ้าวได้เลยเห็นไหม
การข้ามเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับเช้าวันใหม่เป็นเทียบร้อยนะฮะวันนี้เราจะเริ่มทำการ
ภารกิจ
พื้นที่พันไดโนเสาร์นะครับตามมาตามมาเอากลับบ้านครับ
<coughs> Happy birthday to you <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ผมอยากขี่ไอ้เจ้ายูไทเรนัสว่ะยูไทเรนัส saddle ครับมาเลย
อีกอันนึงนะฮะ
เป็นที่ขี่ของไอ้เจ้ากรงเล็บแม่นางนะครับ
ปุ๊บเรียบร้อยครับมาไหนมาดูกันสิว่าเจ้าตัวกรงเล็บแม่นาง
ใช้งานยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นการโจมตีแบบปกตินะครับผมและอันนี้อะไรเอ่ยโอ้นี่ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวนะครับ
การเก็บเกี่ยวไฟเบอร์ของเจ้าตัวกรงเล็บนะโคตรโหดเลย
และการโจมตีอีกอันนึงก็คืออะไร โอ้เป็นการกัดนะครับมันโจมตีพร้อมกันได้ป่าวะ
ต้องทำเร็วๆนะครับผมคือเลื่อนขึ้นแล้วก็ซ้ายมือนะฮะแบบปึ๊บปึ๊บ
ก็จะเป็นการเก็บเบอร์รี่แบบนี้นะฮะถ้าเกิดทำอย่างเงี้ย
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้อะไรเลยเอาที่ขี่ใส่เข้าไปในตัวยูไทเรนัสด้วยปึ๊บชิบโอเคลองใช้งานครับการโจมตีแบบปกตินะผมคือการกัดนะฮะนี่อะไรเอ่ย โอ้เป็นการคำรามนะผมอันนี้
โอ้อ๋อนี่ไงนี่ไง
การคำรามให้ buff นะครับผมคือการคำรามแบบทำให้ศัตรูกลัวไหมเดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ย
นี่ไงมันมีออร่าสีม่วงใช่ไหม
เล่นพอละเดี๋ยวเรามาทำการทำภารกิจหลักของเรานะครับ
เดี๋ยวผมจะวางเจ้าป้อนอาหารไดโนเสาร์ก่อนนะฮะแล้วก็ทำการ show visible area นะครับนี่แล้วก็จะทำการวางพวกอิเล็กทรอนิกส์นะฮะปั๊บแบบนี้ เฮ้ยตัวน้อยตัวน้อยเห็นนะเห็นนะ
นี่โอ้แตก
มาอีกตัววะมาทำไม
ให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
แล้วก็สายไฟปึ๊บ ปึ๊บปั๊บใส่แก๊สซิลีนปั๊บวางตู้นี้ด้วย ปึ๊บโอเคโอ้สวยงามครับเปิดใช้งานเจ้าเครื่องผลิตไฟฟ้าครับปั๊บเริ่มทำงานแล้วเรียบร้อยนะผมนี่ก็คือที่ฟักไข่ของผมนะฮะปึ๊บอ่ะตามมา T-Rex ไปตรงนู้นมาแบบนี้แล้วผมก็จะเอา T-Rex เข้าไปในวงกลมมันเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าเจ้า Air Condition มันจะฟักไข่ไดโนเสาร์ผมได้หรือเปล่านะฮะ drop ไปปึ๊บมันจะขึ้นคำว่า incubating
มันจะเริ่มฟักแล้วนะฮะนี่มันเริ่มนับถอยหลังแล้ว
แล้วไข่มันก็จะแตกนะฮะแล้วก็จะมีตัวอ่อนออกมา drop ลงไปให้หมดเลยละกัน
ต่อยไข่อะ ต่อยไม่เป็นไรด้วยนะครับ อีได้แล้ว สวัสดี
โอ้ตัวน้อย tame เลยละกันนะฮะมาแล้วมาอีกตัวแล้ว
สวัสดีตัวน้อย
กด tame ให้หมดครับเลี้ยงลูกไดโนเสาร์
แต่ถ้าเกิดตัวไหนมันขอ
อะไรที่ผมไม่สามารถให้ได้ผมก็ฆ่าทิ้งเหมือนกันนะฮะเยอะมาก
กองทัพ baby เอาต่อย
เฮ้ยโทษโทษโทษวิ่งตะเลิดกันแล้วโอ้
หน้าจอสั่น
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่ผมยังไม่ได้ tame เลยตัวนู้นไปนู่นแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ กลับมากลับมา
โอเค Camera Check Scale ปรับเป็น0ไปเลยละกันนะครับ
ช่วยได้เยอะเลย
เดี๋ยวบอกให้ทุกตัวหยุดตามดีกว่า
ปึ๊บ
โอเคเฮ้ออะไรวะเนี่ย
หมดเป็นเรียบร้อยครับอาหารในนี้เอารีบใส่เข้าไปลูกไดโนเสาร์มันกินเก่งกว่าด้วย
ตัวนี้ต้องการอะไร I want to walk with you มาตามมาตามมามันอยากเดินกับผมนะครับตามมาตามมาแล้วตัวพวกนี้ตัวนี้ one care ใส่ไปเรียบร้อยได้แล้วตัวหนึ่งต้องไปหาตัวอื่นด้วยเนี่ย
เลี้ยงทีเดียวหลายตัวเกิน
อันนี้ต้องการอะไร
Basic Kibble ไม่มีให้
ต้องการเดินกับผมครับมาตามมาตามมาตัวนี้ก็ต้องการเดินกับผมมาตามมา
โอ้ย
ตัวไหนที่อยากเดินตามมา
โอเคเรียบร้อยเหลือตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนู้นนะฮะที่ไม่สามารถให้ imprinting ได้นะผม
ฆ่าลูกไดโนเสาร์ครับ
ลูกไดโนเสาร์ตัวนี้โคตรถึกเลยเรียบร้อยครับอ้าวจมดินไปละ
เดี๋ยวดู
ที่ป้อนอาหารดิเอ้าเฮ้ยเนื้อหายหมดแล้วใส่ไปใส่ไป
เดี๋ยวเราไปหาอาหารก่อนเอ้าแป๊บเดียวเองนะฮะไดโนเสาร์ต้องการ
take care อีกแล้ว
โอเคเอาเรียบร้อยนะผมตัวนี้นะฮะ imprinting 100% ไปเรียบร้อยนะผมตัวไหน one care อีกอ่ะตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยนะผม full imprinting ตัวที่2นะฮะอ่ะลูกๆไดโนเสาร์ทั้งหลายก็จะทำการเช็ค stat ของลูกไดโนเสาร์นะฮะแล้วก็ไปยืนเรียงรายกันนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นลูกไดโนเสาร์ที่ดีมากๆเลยนะผมมีเลือดเยอะแล้วก็ damage แรงนะฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมก็จะตัดไปตรงที่
มีไดโนเสาร์เยอะๆนะฮะถ้าผมจะอัดคลิปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมคิดว่าท่านผู้ชมเบื่อตายเลย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันสักครู่เดียวครับผม
โอ้โหกลับมาแล้วนะครับนี่ก็คือผลงานที่หายไปนานนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมกับ
ที่เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์นะครับ
ใช้เวลานานมากเลยนะผมกว่าจะมาถึงจุดนี้หมดมาหลายชั่วโมงมากนะ
เมื่อยมากเลยนะ part นี้เริ่มแรกนะผมมีแค่2ตัวตอนนี้มีเป็น10ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวใน part ต่อไปนะผมก็จะพาเจ้า T-Rex เก็บเลเวลเยอะๆนะผมอันนี้ก็จะเป็นหน่วยต่อสู้ของผมนะครับก็จะมีเท่านี้ละกันนะผมสำหรับ part นี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใช้เวลานานแค่ไหนอะตอนนี้หนวดเขารุงรังหมดแล้วนะครับ <laughs>